บในช่วลประจปี2020ค่ะก็เพิ่งจะประกวดจบไปนะคะได้รับรางวัลมาที่เรียบร้อยอยากจะขอขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทุกคนนะคะที่คอยส่งแรงเชียร์ใจมาตลอดการแข่งขันเลยตั้งแต่ในบ้านแล้ววันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันยังไงกลับไปประเทศไทยก็ฝากเขาเรียกว่าะฝากต้อนรับกลับบ้านด้วยแล้วกันนะคะจะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างแอนโทเนียในฐานะที่เราเป็นกรรมการโอ้ my god stressful มากมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าถ้าแพลวชนะทุกคนก็จะบอกว่โอ้ถ้าเราชนะผู้ไทยแลนอยู่บนเป็นกรรมการใช่ไหมอ่าอ่าอ่โดนแล้วโดนแล้วด้วยอ่าโดนแล้วหรอที่มากค่ะที่แพลวได้มาถึงวอซิตลองหนึ่งลองอันหนึ่งเลองหนึ่งคือดีที่สุดแล้วแล้วก็แบบภูมิใจในเจอร์นียของแพลวมาแบบ from so long and finally you get to carry the sash but also not only the sash but a title also so i'm very proud of you okay <laughs> <laughs> <laughs>